สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากกันค่ะ อะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งไป เขียนโดยซาสกิฟูมิโอะนะคะ แปลโดยณภัทรหัตถยานันท์ค่ะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์ How to ค่ะ เล่มนี้นะคะเขียนขึ้นจากประสบการณ์ตรงของผู้เขียนที่ดูเหมือนว่าชีวิตก่อนจะทิ้งข้าวของที่ไม่จำเป็นออกไปเนี่ยดูย่ำแย่มากค่ะ ต้องเลิกกับแฟนนะคะ หน้าที่การงานก็ดูไม่ก้าวหน้า ไร้ซึ่งความสุขพูดง่ายๆก็คือทุกอย่างมาดูน่าสมเพชไปหมดนั่นเองค่ะ แต่พอลดจำนวนข้าวของที่มีลงไปเท่านั้นล่ะค่ะ ความสุขเนี่ยก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในชีวิตทุกวันเลยนะคะ ผู้เขียนเขาก็เลยอยากจะชวนคุณผู้อ่านเนี่ยมาทำตัวเป็น minimalist ค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ไอ้การที่จะตัดใจทิ้งข้าวของที่ทั้งรักทั้งหวง ทั้งห่วงทั้งมีความหมายเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ตัดใจยากนะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยเราขนขวายหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงทั้งสิ้นค่ะ คุณฟูมิโอะเนี่ยเขาก็เลยบอกเคล็ดลับการตัดใจเอาไว้ถึง ห้าสิบห้า ข้อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างบางส่วนกันค่ะข้อแรกค่ะ เริ่มทิ้งจากสิ่งที่เป็นขยะอย่างเห็นได้ชัดนะคะ วิธีนี้จะช่วยให้เราเป็นคนที่รักการทิ้งสิ่งไม่จำเป็นจนเป็นนิสัยค่ะ ข้อที่สอง ข้าวของที่มันมีเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะคะ แต่มีอยู่หลายชิ้นเนี่ยก็ให้กำจัดออกไปซะโดยการบริจาคให้กับคนอื่นค่ะ ข้อที่สาม ของอะไรก็ตามที่เราไม่ได้ใช้นานเกินกว่าหนึ่งปีเนี่ยก็ต้องกำจัดออกไปนะคะ เพราะหมายถึงโอกาสการใช้แทบจะเป็นศูนย์ค่ะ ข้อที่สี่ อย่าซื้อของที่เราคิดว่าสักวันหนึ่งเราอาจได้ใช้ค่ะ อะไรที่มองไม่เห็นโอกาสในปัจจุบันหรืออนาคตอันใกล้เนี่ยนะคะ ก็จงอย่าเอาเข้ามาลดพื้นที่ว่างในบ้านค่ะ ข้อที่ห้าเมื่อคิดจะทิ้งข้าวของเพื่อให้เราเป็นคน minimalist เนี่ยนะคะ ก็อย่าได้ผันตัวไปเป็นครีเอทีฟเด็ดขาดค่ะ เช่น คิดว่าจะเอากระป๋องโน่นนี่มาเป็นกล่องใส่ยา หรือคิดจะเอาขวดน้ำหอมสวยๆเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นโคมไฟระยิบระยับนะคะ อย่าได้ทำเด็ดขาดค่ะ ข้อที่หก อย่าซื้อข้าวของที่ต้องใช้แบบที่ตุนเอาไว้เยอะๆนะคะ ตุนเยอะเกินเหตุเนี่ยจนทำให้บ้านเนี่ยกลายเป็นโกดังขายสินค้านะคะ เช่น ซื้อกระดาษชำระที ยี่สิบสี่ ม้วนอย่างเงี้ยนะคะ หรือซื้อน้ำยาล้างจานทีหนึ่งห้าขวดอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่ามันเปลืองพื้นที่โดยไม่จำเป็นค่ะข้อที่เจ็ดค่ะ ถ้าคิดจะบริจาคสิ่งของหรือกำจัดเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปคิดถึงราคาตอนที่เราซื้อมานะคะ เช่น เราซื้อทีวีจอยักษ์มาในราคาประมาณ ห้าหมื่น บาท ถ้าอยากจะกำจัดออกไปจริงๆเนี่ยก็ขายไปในราคาที่มันต่ำๆไปเลย อย่าไปคิดถึงกำไรหรือขาดทุนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะตัดใจยากค่ะ ข้อที่แปด ข้าวของชิ้นใดก็ตามที่สามารถเช่าได้ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อมาเก็บไว้ให้เปลืองที่นะคะ ข้อที่เก้า ใช้กฎอย่าซื้อของที่เห็นว่าถูกและอย่ารับมาเพราะเห็นว่าฟรี ก่อนที่จะรับของถูกของฟรีมาเนี่ยนะคะ เราถามตัวเองก่อนว่าเราได้ใช้แน่ๆหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องเอามานะคะ ข้อที่สิบใช้กฎซื้อหนึ่งชิ้นต้องทิ้งหนึ่งอย่างค่ะ นี่ก็แค่ตัวอย่างเบาๆเท่านั้นนะคะ ในเล่มนี้ต้องบอกเลยค่ะว่ามีคำแนะนำดีๆสำหรับการทิ้งอีกเยอะทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะข้อดี สิบสอง ประการนะคะ ที่เกิดจากการทำให้ชีวิตมันมีข้าวของน้อยลงเนี่ย ซึ่งผู้เขียนเนี่ยเขาเห็นผลกับตัวเองนะคะ ใครอยากรู้ก็คงต้องตามอ่านกันในเล่มแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าอ่านเล่มนี้ไม่เสียเวลาแน่นอนค่ะ มีแต่จะได้เวลาเพิ่มขึ้นนะคะ ถือได้ว่าเป็นหนังสือที่สมศักดิ์ศรีแห่งการได้รับตำแหน่งหนังสือจัดระเบียบที่ขายดีอันดับหนึ่งถึงหกปีซ้อนในประเทศญี่ปุ่นทีเดียวค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ